เอาเลยนะ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือแขกคนแรกของปี
24
2024 จาด้า
ค่ะ
ใช่ไหมจาด้านะ
จาด้าค่ะใช่
โอ้น่ารักสดใสมากแล้ว alert มาก นี่คือนักวิ่ง
นักวิ่ง
ผู้ หัดวิ่งไม่กี่ปี
พูดใช่ค่ะประมาณยังไม่2 ปีเลยค่ะ
จาด้าคุยเก่งมากเลยอ่ะ
จริงเหรอใช่
เออ
แต่พูดบางทีพูดไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าชอบพูดค่ะชอบแบบ
แล้ว
อธิบาย
ไม่ได้ว่า alert แค่แบบว่าการพูดเนาะแต่ว่าแววตา
จริงเหรอ
เรา ultra มากเลยอ่ะ
<laughs> ดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นคุณสมบัติที่ดี
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่สวนรถไฟนะครับ กับน้องจาด้านะครับ จาด้าเล่าให้ฟังหน่อยว่าจาด้าเป็นใครแล้วก็ปู background ให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับ
ได้ค่ะจ้าปูบากาวตั้งแต่เมื่อไหร่ดี
เอาแบบว่าเราทำงานอะไรก่อน
อ่า โอเคค่ะจ้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD ค่ะ อันนี้ก็เข้าปีที่ 8 ค่ะ
ฮะปีที่8
ปีที่ 8
แต่ โอ้พี่ไม่ค่อยได้ดูทีวีไง
ไม่เป็นไรเลยค่ะจ้าก็low key ก็คือเมื่อก่อนจ้าก็จะเล่นเป็นซิทคอมค่ะ เป็นนางเอกซิทคอมยาวๆ เป็นละครตอนเช้าเด็กๆดูส่วนมากคนที่จะจำได้ก็จะเป็นเด็กๆค่ะแต่ตอนนี้เด็กๆก็จะโตแล้วโอ้หลายหลายเรื่องเลยค่ะเอ่มถ้าเรื่องล่าสุดที่เป็นซิทคอมก็น่าจะเป็นแป๊บหนึ่งนะ
อ๋อเหรอ เรื่องอะไรอ่ะ
<laughs> มันหลายเรื่องจริงอ่ะถ้าเป็นละครที่เพิ่ง on air ไปก็จะเป็นเรื่องดั่งฟ้าสิ้นตะวันค่ะ
อ่า
เป็นละครเย็น
ใครเป็นแฟนใครดูทีวีก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตา
ใช่ถ้าดู ช่องเจ็ดก็จะได้พบกันบ่อยๆใช่ค่ะ
รู้จัก อ่า จาด้าอยู่สังกัดโฮก้าใช่ไหม
ใช่อยู่ในสังกัดโฮก้าค่ะ
วันนี้โฮก้าทั้งตัวไหมโฮก้าทั้งตัว
โฮก้าทั้งตัวไหมรองเท้ากับเสื้อเป็นโฮก้าค่ะหมวกก็จะเป็นของยับค่ะนี
อืม อ่า โอเค
่
เราอยากฟังประสบการณ์การวิ่งของจาด้าเมื่อกี้คุยกันนอกรอบจาด้าบอกว่าตัวเองเพิ่งค้นพบ
อืม
ความพลังงานของตัวเองเอามาลงกับการวิ่งมันคืออะไรอ่ะ
ใช่ก็ปกติมาก่อนเราก็รู้ตัวเองว่าเราเป็นคนที่พลังงานล้นแต่เราก็ไม่ได้เอาไปใช้ในการออกกำลังกายเราก็เอาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นไปทำอาสาไปเต้นลีลาศ
อืม ได้ลีลาด้วย
ใช่เราไปเต้นสวิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Lindy Hop ทำหลายอย่างรู้สึกว่าเป็นคนไม่หยุดนิ่งเพื่อนจะบอกว่าเป็นคนที่กิจกรรมประมาณพันอย่างเลย
อ๋อเห รอ ค่ายอาสาเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไง
ค่ายอาสาโอ้ดีมากเลยค่ะคือจริงๆแล้วมันเป็นเริ่มจากมหาลัยจ้าเคยไปค่ายแรกแล้วก็ตอนนั้นก็ไม่รู้เป็นเด็กปีหนึ่งเนาะแล้วก็ไปค่ายแล้วจ้าเจอเด็กที่ไปที่ค่ายแล้วคือเด็กก็ซนมากจ้าก็ถามเขาว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อืม อืม
เขาก็แบบเอออยากเป็นโจรอยากเป็นอะไรเงี้ย
ฮะ
เร็วดีรวยอะไรอย่างเงี้ยเออจ้าก็แบบเออเด็กน้อยเนาะโอเคไม่เป็นไรก็ทำตามหน้าที่เราแต่มันมีช็อตหนึ่งตอนที่จ้าจะกลับบ้านน้องเขาแบบมาดึง
เออ เออ
ตัว
เออ
แล้วก็บอกว่าเออพี่ผมไม่อยากเป็นโจรแล้วนะจ้าก็แบบอ่ะว่าไงอยากเป็นอะไรบอกมา
เออเออ
บอกว่าอยากเป็นแบบพี่
อ๋อ
จ้าก็เลยรู้สึกว่า
คำว่าแบบพี่คือเป็น
แบบพี่คือ
อาสา อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ค่ะเป็นแบบพี่ก็คือเรียน
เรียน
จ้าจะคอยบอกตลอดว่าไม่ว่าอะไรก็ตามแต่อยากให้เรียนเพราะว่าความรู้มันจะทำให้เราเหมือนอยากจะพัฒนาตัวเองตลอดเวลา
อ๋อ โอ้ดูมีความ
ใช่ นึกว่า
ดูมีประโยชน์อะฟังแล้วขนลุกเออแบบว่าเฮ้ย
ใช่คน ใช่ จะ พูดแล้วก็จะร้องไห้ตลอดรู้สึกว่า คือจ้าเชื่อเสมอว่าเราต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่าคุ้มอยากทำอะไรทำให้หมดเลยแต่ก็ต้องมีคุณค่าภายในตัวด้วย
อ๋อคุ้มค่ากับชีวิตแล้วก็มีคุณค่ากับคนอื่นด้วย
ต้องสร้างคุณค่า ใช่เราต้องสร้างคุณค่าด้วยไม่งั้นเกิดมาทำไม <chuckles>
อ่า
เพราะจ้าก็ไม่ค่อยแบบไม่รู้ว่าชีวิตมันมีหลังความตายไหมหรือมันมีอดีตไหมแต่สุดท้ายก็คือตายแน่นอน <chuckles>
เฮ้ยสวยมงลงอ่ะ
<chuckles>
เฮ้ยมีความแบบว่าเอ้ยน่าสนใจนะ
อืม
ทีนี้เรามาคุยเรื่องเกี่ยวกับการวิ่งบ้างประสบการณ์การวิ่ง
ค่ะ
เราเริ่มวิ่งเมื่อไหร่
จ้าเริ่มวิ่งปี 2020 ค่ะ เป็น เออไม่ใช่ปี 2020 สิ2022 เป็นงานวิ่งเกาะเต่าค่ะ เกาะเต่าเทรล
ฮะ
ใช่ เกาะเต่าเทรลระยะ 21 โลค่ะ เป็น trail แรกเลย
ฮะ แล้วก่อนหน้านั้นวิ่งอย่างอื่นไหม
ไม่ค่ะ ก็จะมี 5 โล 10 โล fun run แต่ 10 โลไม่ค่อยมีค่ะ ก็ไป fun run มากกว่า 5 โลอะไรเงี้ยตามงานต่างๆที่เขาชวนไปอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าก็คือ trail แรกก็คืองานแรกเลย
ใช่
21โลเกาะเต่า
ใช่
แล้วงานต่อมาครับ
งานต่อมาก็เป็น อ๋อ เป็นเข่งน้อยค่ะ 36 โล
อ๋อ
<chuckles>
เฮ้ยทำไมเราถึงอ๋อเราเป็นสายกิจกรรมสายอาสาเราก็เลยชอบ
ใช่
แนวแนวป่าแนว trail อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ชอบป่าชอบป่ารู้สึกว่ามันมีชีวิตชีวาแล้วเราไปแล้วเราก็เราเกิดใหม่
อ่า
เออจ้าชอบ trail มาก
อ๋อเราเกิดใหม่คืออะไรเราเล่าให้ฟังหน่อย
เกิด เกิดใหม่คือรู้สึกว่า เราเติบโตในทุก trail เรารู้สึกว่าเราสดชื่นเวลาวิ่งเสร็จอะจ้าไม่รู้สึกว่าเหนื่อยไม่น่ามาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันดีอะค่ะเออมันมีหลายอารมณ์อะ
อืม
พูดไม่ถูกมันเหมือนกับเราได้ใช้ชีวิต ชีวิตหนึ่งระหว่าง trail มันมีอารมณ์แบบเออมีอาจจะมีท้อแท้อาจจะมีเหนื่อยมี กำลังใจฮึกเหิมอะไรอย่างเงี้ยมันผสมผสมกันเออ <chuckles>
ทุกคนทุกคนต้องคิดเหมือนกันว่าเราชอบจาด้าเนาะ
<chuckles>
ฟังแล้วแบบเฮ้ยเรามีขนลุกหลายรอบแล้วก็มีความรู้สึกว่า คำว่าเติบโตในทุก trail นี้มันจริงๆเนาะเราเติบโตในทุก
ใช่ใช่
trail trail ไหนที่เรารู้สึกว่า เนี่ยแหละทำให้จาด้าโตขึ้นมากกว่าทุก trail
โตขึ้นมากกว่าทุก trail น่าจะเป็น CM3 ค่ะ
อ๋อ CM3
อันนั้นคือ ultra แรก
ระยะทาง
60กิโลค่ะ
อ๋อ60กิโลโอ้โหเกณฑ์เท่าไหร่อ่ะ
ใช่ ตอนนั้นเกือบ2,000เกือบ3,000นะคะ <chuckles>
ไม่เราเป็นผู้หญิงแบบว่า
ใช่
โอ้จริงๆก็ไม่บอบบางนะก็มีความแบบว่าแข็งแรงเนาะ
ไม่บอบบาง ใช่แต่จริงๆแล้วมันก็มีผู้หญิงที่ทำได้อีกหลายคนตัวเล็กกว่าเรา
อ่า อ๋อ
อายุเยอะกว่าเรา
อ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่จ้าไปงานวิ่งจ้ามักเจอคนที่อายุเยอะกว่า
อือหือ
และแข็งแรงกว่าเสมอ
อ่าเราก็เติบโตตรงนั้น
ใช่จ้า
เราเห็นคนอื่นแข็งแรงกว่าเรา
รู้สึกว่า ใช่ๆถ้าเขาแข็งแรงเขาทำได้เขาไม่หยุดแล้วทำไมเราอายุเท่านี้เราจะหยุด
อ่าโอเค
ใช่ไหม <chuckles> อืม
นั่นคือ นั่นคือประสบการณ์ ultra แรกแล้วปัจจุบันเราไปไกลถึงขนาดไหนแล้วอะ
เอาตาแรก ก็ตอนนี้นะคะก็วิ่งเป็น100ที่2แล้วค่ะจบไปที่สวนผึ้งค่ะ
เหรอ โอ้
สวนผึ้ง100ระยะทาง109โลแต่ว่ารวมจ้าไม่ได้ปิดนาฬิกาก็115โลค่ะ
ฮะ
<chuckles>
ทำไมถึง115โลอ่ะ
ไม่ได้ปิดนาฬิกาด้วยลิฟต์เสียด้วยเดินขึ้นไปอาบน้ำ
อ๋อ
<chuckles> รวมๆกันก็เป็น115โลค่ะแต่ใช้เวลาไปจนจบสนามเลยค่ะก็คือ23ชั่วโมง39นาทีประมาณนั้น
โห
ไม่
ทำไมผู้หญิงแบบ จาด้าต้องไป ultra
อืมนั่นสิ
นี่คือสาวน้อย100โลเนี่ย
<chuckles> ใช่
ใช่ไหมสาวน้อย100 โล
<chuckles> ใช่ค่ะคนก็ถามเหมือนกันโดยเฉพาะเพื่อนจ้าไม่มีเพื่อนเพื่อนสนิทรอบวงที่เขาชอบวิ่งกัน
อ่า
เขารู้สึกว่า5โลก็เหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบไปทำไม100โล
อ่า ไปทำไม
จ้าก็ยังอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าตอนที่จ้าลง100โลแรกอะค่ะ
อืม
คือลงด้วยความอ๋อมาลองดูก็ได้แล้วก็
ฮะ
แล้วก็
อย่างนั้นเลยง่ายๆอย่างนั้นเลย
ใช่อย่างนั้นเลยค่ะรู้จักกับพี่อุ๋ยพี่แซมสวนรถไฟอะค่ะเขาก็
อ่า อ่า
ชวนมีพี่มัมกัลยาเขาก็ชวนมาวิ่ง
อ่าพี่มัม
ใช่พี่มัมจะแล้วก็นั่นแหละค่ะพอมันได้วิ่งเสร็จแล้วมันได้รู้ว่าถ้า100แรกมี100แรกก็ต้องมีที่100ที่2 100 ที่3ตามมา
อ่า
มันอย่างที่บอกว่ามันเป็นการผสมหลายอย่างในการวิ่งครั้งหนึ่ง
อืม
หรือว่าจะพูดว่าเราได้ทำสมาธิอยู่กับตัวเองช่วงใหญ่ๆมันไม่เหมือนกับสมาธิในการนั่งสมาธิมันเป็นอีกสมาธิเลยอะค่ะ
อืม มันเป็นสมาธิที่ทำให้ เราเรียนรู้จักตัวเองไหม
ใช่จ้ารู้จักตัวเองค่อนข้างมากจากการวิ่งค่ะไม่ว่าตัวเองหรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่จ้าชอบก็คือเวลาเราวิ่งอะเรา manifest หลายอย่าง manifest
ยังไงนะยังไงนะ
manifest คือการที่เราเหมือนกับ เราอยากคิดอะไรดีๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอะค่ะเหมือนเราวิ่งไปแล้วรู้สึกว่าเออมันรู้สึกดีเนาะเฮ้ยแล้วเดือนหน้าเราจะทำอะไรนะเราทำอย่างงี้ดีกว่าเฮ้ยเราจะไปทำอันนี้หรือเราเจอคนที่เก่งกว่าที่วิ่งเก่งกว่าเฮ้ยเราว่าเราต้องไปซ้อมแบบนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีหลายอย่างที่มันเป็นแบบ
อืม อืม
ไอเดีย เออได้ไอเดียเยอะ
ความคิดใหม่ๆเกิดขึ้น
ความคิดใหม่ๆเกิดขึ้น
ปลอดโปร่ง
ปลอดโปร่งใช่
แปลว่าเราเป็นคนชอบคิด
เป็นคนชอบคิดค่ะ
ชอบทำ
ใช่ชอบทำคิดลงมือทำแต่ถ้านั่งสมาธิเนี่ยจะไม่ใช่ทางจริงๆยุกยิกตลอดเวลาใช่รู้สึกว่าวิ่งเนี่ยแหละตอบโจทย์
อ๋อเรายุกยิกยุกยิกหน่อย อ่าทีนี้ ความคิดของเรา สิ่งที่ได้จากการวิ่งเนี่ยมันเอามาใช้อะไรกับการแสดงหรือในชีวิตประจำวันบ้างอะ
อืมจ้ะ
การวิ่ง ultra เนี่ย
การวิ่ง ultra จ้าคิดว่าเรื่องความอดทนค่ะอดทนที่หนึ่งเลยเมื่อก่อนเวลาคนถามว่า
อืม
จ้าความสามารถพิเศษคืออะไรไม่รู้จะตอบอะไรตอนนี้จ้าจะบอกว่าอดทน <chuckles>
อ๋อ เออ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 
อดทนค่ะจ้าอดทนเก่งที่สุดแล้วก็ เหนื่อยหมายถึงว่าเราไม่ค่อยเหนื่อยอะค่ะเหมือนกับสู้ไม่ถอยเอออดทนสู้ไม่ถอย
อ่า
เออคิดในแง่ดีจ้าว่าได้หมดเลย3อย่างเนี่ยวิ่งได้แน่นอนอันนี้จ้ารับประกันค่ะถ้าทุกคนได้ลองมาวิ่งโดยเฉพาะระยะที่ไกลๆเนี่ยมันได้3อย่างนี้แน่นอนอดทนสู้ไม่ถอย
สู้ไม่ถอยนี่ก็เหมือนแบบปรัชญาของชาวฟิน Finnish ฟินแลนด์
นะคะ
ซิสุรู้จักไหมซิสุซิสุมันก็คือการไม่ยอมแพ้อะ
การไม่ยอมแพ้แต่ว่า
อ่า สู้ไม่ถอยอ่ะ
สู้ไม่ถอยแต่ว่ามันก็จะมีจุดที่เราจะรู้จักตัวเองเหมือนกันว่าเราสู้ไม่ถอยแต่จังหวะเนี้ย เราไหวหรือเปล่า
อ
เราจะเรียืนรู้ตัวเองได้มากขึ้นเราจะรู้ร่างกายได้มากขึ้นการที่เราวิ่งเนี่ยเรารู้แล้วว่าปัญหาเราคือตรงไหนที่ร่างกายปกติเรานั่งหน้าคอมหรือทำอะไรที่มันไม่ค่อยได้ใช้ร่างกายเราจะไม่ค่อยรู้ว่าเรามีปัญหาในร่างกายตรงไหนบ้าง
ม อืม อืม
เออแต่การวิ่งเราจะรู้แล้วว่า เรามีปัญหาตรงไหนแล้วเราอยากจะแก้ตรงไหนหรือทำให้ตัวเองดีขึ้นยังไงมันคือเป็นการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอะการที่เราวิ่งอืม
อืม เออ มาด้วยกันมาเจอกันแล้วนี่ต้องวิ่งให้ดูหน่อยเนาะว่า
<chuckles> ได้ค่ะ
เราวิ่งถนนไหมหรือว่า
จ้าไม่ค่อยวิ่งถนนแต่อย่างหนึ่งที่จ้าจะบอกทุกคนเสมอว่าจ้าเป็นคนวิ่งไม่เร็วเป็นคนที่วิ่งไม่เร็ววิ่งได้เรื่อยๆสาย
อ๋อ อืม
endurance ค่ะ
โอ้ย ถูกใจพี่เลยเพราะพี่ก็วิ่งไม่เร็วพี่ก็วิ่งเรื่อยๆเอาเรา
ใช่ จ้าไม่เคยวิ่งเร็วเลย <chuckles>
งั้นเราวิ่งไปเรื่อยๆ
ได้ค่ะ
ไปคุยกัน
ได้
เนาะไปไป เรามีประสบการณ์ เขาเรียกว่าอะไรมีความทรงจำกับ ที่สวนรถไฟนี้
สวนรถไฟใช่ค่ะ
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ปีที่แล้วค่ะจ้าลงสวนรถไฟอัลตร้าพาร์คก็คือ100วิ่ง100โลในสวนรถไฟค่ะ
มันกี่รอบอ่ะ
ก็ของจ้าประมาณ26รอบค่ะ
26รอบใหญ่
26รอบใหญ่ใช่
กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่4โมงเย็นของวันเสาร์ถึง4โมงเย็นของวันอาทิตย์ค่ะ
โอ้24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
100โล
100โล
มันไม่เบื่อเหรอหรือว่า
จ้าเอาจริงๆจ้าไม่เบื่อเลยนะแต่มันก็จะมีช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองอะค่ะที่จ้ารู้สึกว่าเริ่มหนาวแล้ว
อ่า เออ
ร่างกายกำลังบอกนะว่าคุณใช้ตัวเองเกินไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เราก็รู้ที่จะแบบหยุดพักแป๊บนึงลองปิดตา แล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ไปใหม่
อ๋อ ไปต่ออ๋อได้เรียนรู้ร่างกายตัวเอง
และ ใช่อีกอย่างหนึ่งทุกรอบเนี่ยเราก็ได้เจอคนเดิมๆได้คุยกันได้เปลี่ยนคนคุยได้แชร์ประสบการณ์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม โหดมากอ่ะมีความ <laughs> วิ่ง วิ่ง100 โลที่สวนรถไฟนะอ่าโอเคนี่ก็คือบรรยากาศทำไมถึงชอบสวนรถไฟอ่ะปกติเรามาวิ่งไหม
มาวิ่งค่ะ
อ่า
จ้าชอบสวนรถไฟมากเพราะว่า ทุกคน friendly <chuckles>
อ่า
ทุกคน friendly มากแล้วก็เหมือนทุกคนเขาวิ่งมานานแล้วที่นี่แบบเป็นเหมือนครอบครัว
อ่า
ใช่แล้วก็
แก๊งเดิมเยอะ คุณหน้าคุณตา
ใช่
อ่าฮะ
แล้วก็ป่าก็ร่มรื่นด้วยค่ะที่นี่ไม่ค่อยร้อน
แต่ว่าพี่ว่าจาด้าไม่เคยมาตรงนี้เพราะว่าพี่พามาที่เขาเรียกว่าอะไร Secret Garden
จริงเหรอคะ
จริงๆเดี๋ยวพาไปอ่า
ได้ค่ะ เพราะไม่เคยวิ่งเลย
อ่ะไปทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ไม่เคยมาแน่นอน
โอ้ไม่เคยมาค่ะ
เพราะคนส่วนใหญ่เขาก็จะวิ่งตามทางถูกไหม
ตามถนน อ๋อนี่คือทาง
นี่
trail เหรอคะ
ทางไม่เชิงเทรล
<laughs> ไม่ถึง trail
เล็กๆนี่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  อันนี้เป็นช่วงของ
โอ้สวย
ชมพูพันทิพย์ ตาเบบูย่าบาน ตอนนี้เป็นช่วง ที่สวยที่สุดของสวนรถไฟนะพี่ว่านะ ที่มีดอกไม้เหมือน อุเอโนะปาร์คเหมือนไหม
อ่ะ ใช่ใช่
<laughs>
จริงๆค่ะหนูเพิ่งไปมา
เหมือนอูเอโนะแต่ว่าอันนี้เราเป็นชมพูพันทิพย์แทน
อืม
ซากุระนะครับเนี่ย
แต่สวนรถไฟให้บรรยากาศที่ไม่เหมือนประเทศไทยเลยนะคะ <laughs> ใช่ไหมจ้าชอบที่นี่มาก
เออเออ เออ
นอกจากนี้ตลาดสวนรถไฟเสาร์อาทิตย์อาหารอร่อยมากๆค่ะแล้วก็ส่วนมากก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพด้วยมีพวกเต้าหู้มีน้ำถั่วปั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มาค่ะป้ายยาวิ่งเสร็จแล้วแล้วก็ไปหาอะไรกินอร่อย
อ๋อ โอเคเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราวิ่งเสร็จแล้วเราไปหาอะไรกินเป็น
ๆ <laughs> แต่วันนี้ไม่มีวันนี้ไม่
อ๋อวันนี้ไม่วันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ ใช่วันนี้มีเฉพาะกาแฟค่ะกับไข่ลวก
อ๋อโอเค อ่ะคุยเรื่องชีวิตกันต่อเป้าหมายในการวิ่งของจาด้าคืออะไร
อือฮึ เป้า เป้าหมายตอนนี้นะคะของปีเนี้ยจ้าอยากวิ่ง trail ให้จบ100ค่ะ
อ้าวแต่เราอ๋อเรา ultra road แท้เรา
ใช่
ultra road สอง road แล้ว
ใช่
ก็คือสวนผึ้งกับสวนรถไฟแต่ว่ายังไม่เคย
สวนผึ้งกับสวนรถไฟแต่ว่า
ultra trail
เป้าหมายจริงๆแล้ว
100ถูกไหม
เป้าหมายจริงๆแล้วคือ trail 100ค่ะ
อืม
trail 100ที่ฮ่องกงด้วย
โอ้ฮ่องกงบันไดเยอะนะ
ฮ่อง ใช่ได้ยินคือจ้าเคยอ่านหนังสือของพี่เอนิ้วกลมค่ะทั้งสองเรื่องเลยHomo Finisher กับตัว
อัลตร้าแมน
Ultraman ใช่จ้าชอบมาก มันเป็นหนังสือที่จ้าอ่านแล้วรู้สึกว่า เนี่ยแหละมันเป็นที่ที่จ้าไม่เคยเห็นภาพไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่จ้าอ่านจบแล้วจ้ารู้สึกว่าฉันอยากไปที่เนี่ยแหละ
อื
คืออ่านจบก่อนแล้วค่อยไป
ม
search
อืม
เออเรารู้สึกว่า
ไม่รู้จักมาก่อน
ไม่รู้จักมาก่อนไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยค่ะใช่คำนำ
แล้วเอ้ยเราคุยตั้งนานแล้วยังไม่รู้จักชื่อพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเอาหมายถึงว่ารู้จักชื่อพี่แต่ว่ายังไม่ได้แนะนำกันเป็นทางการนะคะ
โอเค อ่ารู้จักชื่อพี่ว่าชื่อ
พี่หนุ่ม
โอเค <laughs> ขอบคุณครับ
<laughs>
ชื่อพี่หนุ่มเนาะแล้วก็นี่คือจาด้าจาด้าเป็นลูกครึ่งอะไรอะ
ค่ะ ค่ะ ลูกครึ่งอิตาลีค่ะ
อ๋ออิตาลีเราเกิด
ใช่ เกิดที่นู่น
เมือง
อาเวซาโน จะเป็นเมืองเป็นเมืองไม่ค่อยรู้จักค่ะรู้จักแค่ว่า
อยู่ตรงไหนอะ
จะอยู่เกือบเกือบเหนือค่ะแต่ยังไม่ถึงเหนือแต่ว่าเหมือนเหนือตอนใต้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ไหนลองแนะนำตัวเป็นภาษา
อิตาลีใช่ไหมโอเคได้ค่ะ
อิตาลี โอเค หนึ่งสองสาม
Ciao, mi chiamo Giada Tore, ho 30 anni e oggi sto per ballare e correre <laughs> con พี่หนุ่ม Running Journey
Runner Journey
<laughs> Runner Journey
โอเค โอเคอ่ะถ้างั้นขออีกหนึ่งอันบอกว่าคุณกำลังชม Runner Journey เป็นภาษา
โอเคภาษาอิตาลี
อิตาลี คุณกำลังชม Runner Journey
โอเคค่ะ
โอเคหนึ่งสองสาม
Stai vedendo Runner Journey.
เย้โอ้โหเราได้ภาษาอิตาลีแล้วนะการเป็นลูกครึ่งอิตาลีนี่คือคุณพ่อเป็นอิตาลี
คุณพ่อเป็นคนอิตาลีค่ะ
แล้วคุณแม่เป็น
คนไทยค่ะ
อ่า
ใช่ จะ
เราเป็นอะไรมากกัน
จ้าว่าจ้าเป็นคนไทยมากกว่าค่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่เพราะว่าจ้าอยู่ไทยมาตั้งแต่6ขวบ5-6ขวบแล้วก็ยาวเลยค่ะโรงเรียนก็อยู่โรงเรียนไทยอยู่เมืองไทยมาตลอดเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมหรือว่าเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นคนไทยหมดเลยหรือว่าเป็นคนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ความอิตาลีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้มา
เออ
<chuckles>
เออแต่อิตาลีเขามีความเหมือนคนไทยนะถูกไหม
ใช่ เหมือนเหมือนค่ะใช่คนอิตาลี
เหมือนนะ
ร่าเริงตลอดเวลาชอบปาร์ตีสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีความแบบ มีความ sensitive
อาก็ใช่ๆก็เขา
มีความเป็นครอบครัว
ใช่ๆเขาใช้อารมณ์แบบเยอะอะค่ะหมายถึงว่ารู้สึกยังไงก็จะพูดอย่างงั้น
อย่างเงี้ยไหม มือไม้
แล้วก็ มือไม้ใช่แล้วก็ affectionate มากๆก็คือ
อ่า
รักใครชอบใครก็จะกอด
อ
จะแบบมอบความรักอะค่ะเออก็เป็นอะไรที่ดีก็ตอนแรกๆที่จ้ากลับไปเยี่ยมครอบครัวที่นู่นก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมโดนกอดโดนหอมแก้มอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ืม เออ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 
โอเคมันเป็นการแสดงความรัก
อ่า
อืม
เอาล่ะกลับมาตอนนี้เรากำลังจะเดินไปนู่นนะฮะก็ออกไปทำเส้นเดี๋ยวเราวิ่งอีกนิดหน่อยเนาะอยากดูท่าวิ่งหรือตอนท้ายเนี่ยเดี๋ยวต้องมี
ได้ค่ะ
การป้ายยา
โอเคได้เลย
ได้ข่าวว่าเราเป็น brand am ของ HOKA ด้วย
ค่ะ
อะไรทำให้เราเลือก HOKA
อ๋อ จ้าตอนนั้นรองเท้า trail คู่แรกก็คือ Hoka ค่ะ
Speedgoat
ไม่ใช่ Speedgoat ค่ะมันคือ
อ๋อ
Mafate ใช่ แล้ว
Mafate
แล้วก็แล้วก็ รู้สึกว่า สีสันมั้งคะ
อืม
สีสันความสนุกหรือแม้แต่ผู้คนในตัวโปสเตอร์เองอะค่ะ
อ่า
รู้สึกว่าเอ๊ยมันตรงกับ vibe เรานะ เราก็เลยอะ Hoka เลยตั้งแต่แรก
ก็ดูจากชุดดูจากแววตานะมันก็ต้อง HOKA เนาะ
<chuckles>
มันมีความแบบ fly ใช่ไหม time to fly นะฮะ
ใช่ พอได้เจอกับพี่ๆคนอื่นของ Hoka ก็รู้สึกว่าเออเขามี identity ที่คล้ายๆกันเหมือนกันก็รู้สึกว่าโอเคดีใจที่ได้เป็นในครอบครัวนี้ค่ะ
อืม โอเคเดี๋ยวเราถึงถนนละ
ได้ค่ะ
เดี๋ยววิ่งนิดนึงแล้วมาคุยกันเรื่องของรองเท้าเนาะ
ได้
โอเควิ่งไปทางขวา
ขวานะคะโอเค
วิ่งเร็วเหมือนกันเนาะวิ่งเร็วเหมือนกันเนาะ
โอ้โอ้โอเคโอเค เดี๋ยวค่อยไปช้าๆวิ่ง
ไหนบอกวิ่งช้า โอเค
วิ่งช้าๆค่ะ
จาด้ามีแผนจะไป มาราธอนไหม
จ้าจริงๆแล้วเคยลงมาราธอนค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ว่าตอนนั้นคือ ร่างกายคือจ้าใจอะพร้อมเสมอค่ะแต่ว่าร่างกายอะไม่ค่อยพร้อมแล้วพอไปก็
อ๋อ
<laughs> ใช้เวลาไปตั้ง7 ชั่วโมงนะคะ
อ๋อเราก็เป็นสายแบบว่าสาย trail มากกว่าเนาะ
ใช่ใช่
อ่ะ
รู้สึกว่ามาราธอนมันไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่เพราะว่าทุกคนรีบมาก <laughs> รีบมากแล้วมันกดดัน
เออ คุณกำลังชม Runner Journey และจาด้า จาด้ามีความหมายไหม
หยกค่ะ
อ๋อโยก
แปลว่าหยก
ภาษา
จาดะภาษาอิตาลีค่ะ
อ๋อจาด้า
จาดะ
นึกว่าแม่เป็นแฟนเพลงปามี่
ไม่ใช่
จาดำจาดำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่อะ
ไม่ค่ะ
โอเค โอเคโอเค
เหนื่อยไหมคะ
ป่ะจอกจอกจอก
จักจักจัก เนี่ยจ้าก็พี่หนุ่มเคยไป trail ไหมคะ
เคยครับ
ชอบไหมคะ
ชอบครับแต่ว่า ซ้อมไม่ถึงก็เลย
อืม
ต้องกลับมาวิ่ง วิ่งถนน
ถ้ารู้สึกว่า trail เนี่ยมันต้องผสมผสานจากการเล่นกีฬาหลายๆอย่างด้วยกัน
เทรลไม่ใช่รถ
อืม
คนละกีฬาเลยถูกไหม
ใช่
คนละกีฬาเลย
ตอนที่เจ้าไปวิ่ง อะไรนะเกาะเต่าอะ
เออ
มันไม่ใช่แค่วิ่งมันคือเกาะ
เออ
ต้นไม้มันคือเถาวัลย์
เออ
แหวกทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ โอเคไม่เหนื่อยเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคได้เวลาป้ายยา
ไปยา
วันนี้เอามากี่คู่อ่ะ
วันนี้เอามาสามคู่ค่ะแล้วก็ที่ใส่อยู่ก็เป็นสี่คู่
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเรามาบอกวิธีการใช้งานแล้วก็แนะนำสำหรับคนที่อาจจะสนใจโฮก้าเนาะ
ค่ะ
ได้เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้น
ได้เลย
อยู่ตรงนี้ตรง นี้ฮะวันนี้ จาด้าเอา
รองเท้า
น้องหยกฮะน้องหยก
น้องหยกใช่จริงๆชื่อเล่นก็ชื่อหยกค่ะแต่ว่าไม่มีใครเรียกเท่าไหร่
อ๋อเหรอ เรียกจาด้ามันเข้ากับหน้ากว่า
ใช่
<laughs> เรียกหยก จาด้านะ
หยก อืม
จาด้าเอารองเท้ามาเอาคู่แรกเลยเดี๋ยวเราไปวางตรงนู้นนะ
ได้ค่ะ เอาไปวางตรงนู้น
จ้าโอเคได้มา
โอเคเอาคู่ไหนก่อนดี
คู่ไหนก่อนก็ได้
เอาอันนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยว
เราใส่ไซส์อะไรอ่ะ
หนูใส่
อย่าบอกนะว่า10
ไม่ค่ะ8.5
อ๋อไม่ใช่ 8.5
ใช่
เอาคู่หนึ่งคู่แรก
เอาคู่แรกก่อนละกัน
โอ
เป็น Cielo X
้
นี่ อันนี้คือ
เฮ้ยหูย
มันสภาพ
มันดูใช้ผ่านการใช้งาน
<chuckles> มันมี history ค่ะ เพราะว่าคู่เนี้ยจ้าเอาไปใส่ 100 โลที่สวนผึ้งแต่ว่าใช้ไป
ฮะ
75 โลค่ะ ก็คือ
มันเป็นไงมันหนักไหม
มันไม่หนักแต่ว่าเด้งมากๆเลย
อ๋อมันเด้งมากเลย
เด้งมากๆ ก็คือเหมือนพร้อม sprint เลยค่ะคู่นี้เป็นรองเท้าที่เหมาะกับการที่เราอยากทำเวลาทำ
อือฮึ
PB ตัวเอง เพราะว่าค่อนข้างเด้งแล้วก็ส่งตัวเราไปข้างหน้า
อ๋อเราซัดทีเดียว75 โล
5 โล ใช่
75โลคู่นี้
75 โลก็คือพอช่วงโลที่จะเลือกที่จะหยุดเปลี่ยนรองเท้าเพราะว่ารู้สึกว่าขาเราอะเริ่มไปไม่ไหวสู้รองเท้าแล้วรองเท้าอะไม่ยอมแพ้แต่ขาเราเนี่ยมันไม่สามารถทำความเร็วได้แล้วจ้ารู้สึกว่ามันขัดกันจ้าก็เลยเปลี่ยนค่ะ
อ๋อ นิยามของเขาคู่นี้คือ
<chuckles> ไปเร็วไปแรงค่ะ
ไปเร็วไปแรง
ไปเร็วไปแรง
โอเคนี่คือคู่แรกเนาะ
ใช่คู่แรก
มันคือ Hoka Zero X1
เป็นคาร์บอน Zero X ใช่เป็นคาร์บอนด้วยเป็นพื้นคาร์บอน
วิสภาพก็ยังโอเคนี่ใช้มากี่กิโลละหมายถึงว่ารวมๆเกิน100โลเนาะ
อ๋อโอ้ถ้ารวมๆกันเหรอคะน่าจะเกิน100โลค่ะ ใช่ซึ่งรองเท้าคู่เนี้ยต้องเอาไปใส่ก่อนค่ะก่อนที่เราจะเอาไปใช้จริงๆเพราะจ้ารู้สึกว่าพอได้มามันยังมีความแข็งๆอยู่
มันจะต้องนวดหน่อย
ถ้าเราได้วิ่งใช่ต้องนวดก่อนอืม
โอเคคู่แรกนะครับ
คู่แรกนะคะ แล้วต่อไปก็เป็นคู่โปรดอีกคู่หนึ่งค่ะก็คือ Mark X
โอ้ Mark X
อันนี้ใส่35โลหลังค่ะ
อ๋อ35โลหลังโอ
ใช่
้
คู่นี้สบายค่ะ จ้ารู้สึกว่าคู่เนี้ยก็ถือว่าเป็น everyday shoe ของจ้าได้เหมือนกัน
อืม
ใช่แต่ว่าอันนี้ก็จะเหมาะกับพวก ที่เขาบอกว่าเป็น interval tempo ได้หมดเลย
มีแผ่นนะมีแผ่นคาร์บอนเนาะ
อืม ไม่มีค่ะคู่นี้จะไม่มีแผ่นคาร์บอน
อ๋อมีเป็น PEBA plate
ใช่เป็น PEBA เป็นโฟม2ชั้นค่ะ
โฟมสองชั้นก็คืออันนี้กับอันนี้
ใช่ คุณ
เหมาะกับไปวิ่งแบบไหนนะ
จ้าคิดว่าอันนี้ได้ทั้งแบบ easy run long run ได้หมดเลยเพราะว่าจ้าลองใส่มาแล้วระยะ35โลก็ไม่รู้สึกว่าปวดเท้า
อ่า โอ้โห
อืมใช่
ไม่หนักไม่อะไร
ไม่หนักไม่อะไร
เราไม่รู้สึกหนักอยู่แล้ว
ใช่
เพราะเราแบกของหนักทุกอย่าง
ไม่ใช่ใช่ของเยอะมากเราต้องเตรียมพร้อมค่ะน้ำเอยอะไรเอย
โอเคเป็นสาวลุยเนาะ
ใช่ สาวด้วยค่ะ
ผิดขัดกับหน้ามากเลยอ่ะคู่ที่สาม
<chuckles> คู่ที่3จริงๆก็อยากแนะนำคู่ที่ใส่อยู่ค่ะที่เพิ่งออกใหม่เลยก็คือ Mark 6ค่ะอันนี้น่าจะเป็นคู่โปรดตอนนี้แล้วค่ะใส่ทุกวันเลยใช่ชอบมากๆอันนี้จะเป็นโฟม1ชั้นค่ะเป็นโฟม
อ๋อเหรอ
EVA 1ชั้นแล้วก็จะมีความจริงๆก็ไม่ถึงกับ zero drop แต่ว่าจะรู้สึกว่าเราได้ใช้ขาตัวเองมากขึ้น
อ่า
อันนี้เหมาะกับทำความเร็วเลยแต่ว่าต่อให้เราไม่เร็วเราก็ใส่ทุกวันได้จ้าใส่ออกกำลังกายใส่เป็น daily shoe daily trainer ก็ได้หมดเลยค่ะคู่นี้แล้วสีก็สดใสมาก
อืม โอ้สีทำไมสีสวยอะ
ใช่ถ้าใคร
สีสวยกว่าผู้ชายอะ
ใช่
ทำไมอะทำไมชอบทำสีสวยกว่าผู้ชาย
เนาะแต่เขาสีเขาสดใสจริงๆอะจ้ารู้สึกว่าพอรองเท้าสีมันสดใสสีมันน่ารักแล้วมันก็ยิ่งทำให้เราเอ๊ะอยากจะวิ่งอยากจะออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมีผลค่ะสีกับการแต่งตัวมีผล
ผู้หญิง อ่า อ่า อันนี้คือคู่ที่สาม
คู่ที่3
คู่ที่สี่
คู่ที่4 อ่ะ
คู่สุดท้าย
เป็นไอ้นี่ค่ะเป็นรองเท้า trail
อ๋อ
มาฟาเต้ค่ะ
ไอ้ที่เราเล่าเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่ไม่อันนี้เป็นคู่ใหม่แล้วค่ะคู่เก่านี่คือ
อ๋อพูดใหม่
ลุยโคลนลุยอะไรมาเยอะมากๆเอามาก็เกรงใจ
แต่ พี่รู้สึกว่า สีของเขาเข้ากับตัวจาด้าจริงๆอ่ะ
ใช่ไหมจ้าชอบ
มันมีความแบบ สดใสอ่ะมันแบบ
สดใส ใช่
เออว่ะมันจ้าจาด้าคือจ้า
ใช่ <chuckles>
<laughs>
ชอบมากแล้ว เขาใส่สบายด้วยแล้วตอนนี้คือรองเท้าเขามีให้เลือกด้วยว่าเราอยากได้เป็นรุ่นเป็น wide หรือว่าเป็นแคบเหมาะกับเท้าของเราใช่เพราะบางคนอาจจะเท้ากว้างเราอาจจะไม่เหมาะแต่ว่ามันจะมีรุ่นที่เป็นหน้าเท้าทั้งกว้างทั้งแคบเลย
อ๋อ แล้วจาด้าใช้
wide ค่ะ
อ๋อวายกว้าง
ใช่เป็นกว้างอืม
เพราะบางทีคนชอบถามว่าเผื่อไซส์ไหมก็ไม่ต้องเผื่อไซส์เลย
แต่จริงๆจ้าเผื่อค่ะโดยเฉพาะ
อ๋อเผื่อ
trail เนี่ยต้องเผื่อเลยเพราะว่าเวลาที่เราวิ่งนานๆเท้าเราจะบวม
สมมุติเราใส่เบอร์8ผู้หญิงใส่เบอร์8ใน road ถนน
อะ ค่ะ
road ใน trail ต้องใส่
ประมาณ 8.5 หรืออาจจะ
อ๋อ
9 เลยก็ได้ถ้ายิ่งเป็นระยะที่ไกลมากๆทุกครั้งที่เปลี่ยนรองเท้าอะจะรู้สึกว่าเกิดใหม่ค่ะ เออมันช่วยได้จริงๆมี3อย่างที่จ้าจำไว้เสมอคือการเปลี่ยนรองเท้าอาบน้ำและกินข้าว
อ๋อ
อันเนี้ย
อืม
คือมันสามารถ reboot ตัวเองได้เลย
ใน trail
ใน trail ใช่
อะไรนะเปลี่ยนรองเท้า
เปลี่ยนรองเท้า
อาบน้ำ
อาบน้ำแล้วก็กินข้าว
โอ้ส่วนใหญ่พี่จะกินข้าวอ่ะ
กินข้าว
<laughs> ลืมอาบน้ำ
อาบ อาบน้ำ
อาบน้ำช่วยได้ใช่ไหม
อาบน้ำก็ช่วยได้แต่ถ้าเราแบบไม่สามารถอาบทั้งตัวเลยแค่กระดาษทิชชู่เช็ดอย่างเงี้ยสดชื่นแล้วจะทำให้เราเหมือน
อืม
energy มาค่ะเออร่างกายมนุษย์มันมหัศจรรย์ตรงเนี้ยแหละ
อืม
อืม
รองเท้า มันช่วยเรายังไงหรือว่าเรามีมุมมองกับรองเท้าวิ่งยังไง
จ้ารู้สึกว่ารองเท้าเนี่ยเป็น our protector
อ๋อ
เออเป็นเหมือนผู้ดูแลเราเลยเป็นผู้ที่จะส่งเราไปถึงเป้าด้วย เออถ้ารองเท้าที่ดีรองเท้าที่ใส่สบายรองเท้าที่เป็นคู่หูคู่ใจเราอะ
อืม
เราจะไปด้วยกันมันคือเป็น
อ๋อ
journey ด้วยกันที่จะไปถึงเส้นชัยเออจ้าว่าสำคัญมากๆไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วไปใส่วิ่งเลยไปแข่งเลยไม่ได้ใส่เอามาซ้อมรู้จักกับรองเท้าตัวเองเออ
อ๋อ อ่า คำแนะนำสำหรับคนเริ่มวิ่งใหม่ๆเขาจะเลือกรองเท้าสักคู่เนี่ยเขาต้อง มีอะไร ให้พิจารณาสมมุติไปร้านอย่างเงี้ยจะต้องไปยังไง
อืม ใช่ ไปร้าน ก็อันดับแรกต้องดูก่อนค่ะว่าเราอะอยากวิ่งแบบไหน
อืม
เราอยากวิ่งแบบไหนวิ่งถนนวิ่ง trail รูปลักษณะเท้าเราเป็นยังไง
อืม
จ้าคิดว่าทุกคนพร้อมที่จะแนะนำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพี่คนขายที่ร้านเหมือนกันเราก็ให้เขาดูว่าเท้าเราเป็นลักษณะนี้ยังไงลองสวมใส่สวมให้หมดเลยค่ะมีรองเท้าเขาผลิตมาหลายรุ่นมากๆที่มันตอบโจทย์กับเท้าของทุกคนอยากให้ลองค่ะพอลองแล้วเราก็ออกไปวิ่ง
อืม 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 อย่าง Hoka ที่เราไปซื้อสาขาไหนหรือร้านไหนแนะนำโฮก้า
อา ร้านไหนเหรอคะจริงๆตัวHOKA Store Experience ก็โอเคก็คือตัว HOKA เองตัวช็อป HOKA เองหรือจะไป
อ๋อชอบ Hoka
Red Runner ก็ได้
อ๋อ Rev Runner
อืม
อ๋อ Rev Runner ก็จะมีหลายแบรนด์หน่อยแต่ Hoka ก็จะเป็น
ใช่ ใช่
Hoka เฉพาะเลย
ใช่ HOKA Experience Store นี่เขาก็จะมีตัวลู่วิ่งให้เราได้ลองด้วยก็ดีเหมือนกันค่ะเพราะเราจะได้ลองวิ่งเร็วเดินเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยทำให้เรารู้ว่ารองเท้าเนี้ยเหมาะกับเราไหม
อืม โหวันนี้ดีใจที่ได้เจอกันเนาะน้องจาด้าหรือน้องหยก
หยก <chuckles> จาด้าหรือหยกก็ได้ค่ะ
จาด้าแปลว่าหยก
ใช่
เป็นคน ไทยลูกครึ่งอิตาลี
อิตาลีใช่ค่ะ
แล้วก็มีเป้าหมายจะไป trail
100 โลใช่
100 โลที่ไหนนะอ่ะ
ตอนนี้คือของปีนี้คือ CM5 ค่ะ
อ่า
จะตื่นเต้นมากตอนที่สมัครก็ร้องไห้มีร้องไห้ไปหนึ่งรอบแล้ว <laughs> เพราะรู้สึกว่า เอ้ยมันใกล้
เดี๋ยวยังไม่ได้วิ่งเลยจะไปร้องไห้
ยังไม่ได้วิ่งเลยแต่ว่ารู้สึกว่าเพราะว่าตอนที่จบ60โลจ้าโอ้โหน้ำตาท่วมเลยรู้สึกว่าดีใจมากดีใจกับตัวเองมากๆเลยแล้วพอเรารู้ว่าเราจะลงสมัคร
อ๋อ
CM5 ที่ร้องไห้เพราะว่าตื่นเต้นกับการซ้อม ตื่นเต้นกับ journey นี้ที่มันจะเกิดขึ้นไม่รู้แหละว่า แข่งแล้วเราจะผ่านเอ้ยเราจะจบไหมจบหรือไม่จบอะแต่ว่าการเดินทางมันอยู่ตั้งแต่การซ้อมแล้วค่ะ
อืม
วันแข่งเนี่ยวันวิ่งเนี่ยมันคือการแบบ celebrate
อ่า
มันคือการเฉลิมฉลองกับความอดทนกับการฝึกซ้อมอย่างหนัก
อืม
เออ
พี่ว่าจะได้มีความสุขในการวิ่งอยู่แล้วล่ะเพราะพี่เห็นแววตาพูดเรื่องวิ่งที่ไรมีความสุข happy จริงๆขอให้มีความสุขกับการวิ่งทุกๆวันนะครับ
happy ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครั บ เย้